สบายดีทุกคนวันนี้คอยมหามั่นทุกคนเลยมหามั่นมั่นนะนะมั่นอีเขิมนะบานคอยเอินนะตอนนี้กำลังกำลังเฮาป้าทุกคนเลยเอาไปเบิ้งก็เลยทุกคนว่ามั่นอีเขิมเนี่ยมันอยู่แนวเลอคอยก็นยังมีเคยเห็นจีกธอทุกคนเลยไปรารอบิ้งก่อนเอ้าอันนี้หนองบมมีน้ำมันอยู่ อยู่ป่าก็มีหน้อมาสองสามคนมาเลาะหามันอีกเคิมเออเขาคุดแลนี่เขาคุดก่อนแล้ว Thôi cút nó vào tụi này cả Ừ, ừ. Tông vâng cũng máy đấy Vâng ngồi hình khơ mà còn chẳng nằm lúc bài Ừ Đi khơ mà này Bừa mà เอามันดีเร์ออคือเป็นขุมนะนะเขาคูดไปแล้วนี่บอกเออยังมีได้คูดปีนี่นะเบื้องได้หนามมันได้นาดแถวนั้นนหนามเขาคูดเบื้องแล้วบอกเลือคูดหนาคือมันลงบอเอามันก็เป็นป็ที่เกาะนี่แลวะ Đây này cơ mà này. Ừ. Đó, mà lún năm cần chỉ hồ nhớ xem lơ. Ừ. Có nằm thông mớt đã hẹp thì mình ta. Nằm nằm tí cũng được đấy chứ. Cút bưng này ní là bà. Ủa này, này, bà. Ừ. Hút này, này bà. ันก็คุดกกาจะตีเขาน้ตอยะาจะตีแต่ชาอันนีมาคุดคืนโอ้ทุกคนเลยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่โหนั่งอีเคิมนี่โห,น,โหนั่งเคิมอ้าหลมโห,ม,โหมันกระืือตืบคนเลยได้ลยโหน้อ mất tiền ngay nó hồ ừ, mất tiền quan này đi nè, <laughs> ừ. à, nó mất căng sạc, ừ, mất lên bạn này, khủng cả lớp tới đây, thưa cô đây, à hồ mi nám, hú mới đây, nã hồ bưng nhử này thưa cô, anh này, ní, men mướt này nhử nhử ở đây cứ núng như thế bưng đế nà อ้อมือเลยโหมันนะบา่าหนามโค้งเทไรแล้วขุดขึ้นามาเบิ้งก่อนขุดเถอะทุกคนเบิ้งจับนี่ก็เคยจะเห็นดยเราตีนนะนะขุดนี่จึงเสบ่อนขุดนี่โหมันนี่มันเห็นเด้อสับเลยด้ิ มันเป็นในเลือดโหมันนี่คือเื้อเท่น้ำซ้ขานี่บอกโหนี่ขาทำไมว่ามันน้อยมันโหเื้อลิขนามีแต่นามทั้งนั้นจับเกิดไม่ได้ เลือไ,ไ Ư, ừ, อ๋ตอตมันข้าหัาไหมสุพอแล้วมีคุ้งซ้ำน้าทุกคนข่าวจ้วเลยผงขานาดได้นี่โหนี่นะนี่อ่ดมันบินแฮ ถือเป็นโล่นโห่เนาะเนื้อเลยได้ละทุกคนเยได้ฮานะมันหางมันคุ้งนเตะเตะเงือบอยู่นีเตะยาวนี่นะนันนี่มั่เนี่ยฟูดบางก้อนทุกคนเลยมันเนื้อสำรเกี่ยวสขา่ตัวนี้เนาะ กะโดนี่นะนี่จะหุ้นระดับนี้แล้วหุ้นระโบทงมานะเอาเดีเออมันหักอยู่ล่มพุ่นโอ้นั่นน้ำแล้วน้ำได้โอ้ยเขิมเงียบบ๊วย เดี๋ยวเห็นอีและเห็นเลยเออมันสอนอยู่นี่แต่หูมีเยอะไปเลยเนี่ยโหมันนี่ขโรอยู่นี่เห็นอีแล้วทุกคนเห็นเลยไปเลยอ้าขุดเบึงก้อนทุกคนเลยขุดบ้าแถว่เทิงนี่ออกก่อนอีฮันนี้โอ้ยน้ำทั้งเมื่อโหนนี้น้ำสีขยะอยู่ าจำนี้กระเลาะนึงมันน้อยกะเอาวเศมน้อยสามโผล่หูเงือมันมันอีเขืมทั้งหมดทุกเลยดีขาวๆนี่นี่นี่ช้อนกันอยู่แถวนี้ป้อขาวงามมะลินี่ มันเลิกทุกคนเลยงอ้โหมันอิเขิมนี่นี่ๆสองโห่ให้เหมืงกันยี้นี่มาเอาขึ้นมาแล้วจังเฮ้พี่น้องเบังว่ามันเยอะสำหรับนี่โห่นี่ง่าย,ยนี้อืมข่าวง่ามอยู่นี่ก็คือละพงตัวนี้ดีโอ้ได้เลยบาทนี่ดี ô ngàm liền ô cứ héo bém nè bảo, nó, hồ may mận. Ptc à, bự cái. ngay ông ngay ao, ao tụi cả Nam Đỉnh như <laughs>

ơi làm lại nhà lý khổ hồ nè sạp này đây, nói nè đi cứ xem xem khá tụi coi ta tôi nói không biết lại <laughs> hồ này nhớ lý u sầm khả này tôi này này ừ. hả hồ nhơ si ừ. sút này này ừ. Ừ. mà lơ muốn cả mi ô á muốn cá áo <laughs> kìm đây <đai> gì đó <laughs> tôi phục nhau mấy mà cái sút là mình lộn phải này ừ. bưng đây thủ khôn đi ta bọc nhơ nhơ nướng chuẩn sốt ô hú mặn ít khớm mà này này thủ khôn này ขุดก็ยากน้ำก็หลายซื้อจบๆอยู่ผู้ป้าคือๆอ้ามันนี่น่ะบ่แล่ะเป็นน้ำหมดลุงนี่อือได้5มือเอาอีกนึงี5มือก็ได้กะตานึงสิได้โยมื้อเด้มื้อเด้กได้ตขุดอยู่โหมื้อก่อนทุกคนเอ้มาขุดโหมันอีกเมกได้ได้กะตานึงะพักไว้ซ่ำนั้นแหทุกคนเด้อ